AIS Contact Center เป็นผู้ให้บริการข้อมูล ดูแลผู้ใช้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่
และผู้ใช้บริการอินเทอร์เน็ตบ้านในเครือข่าย AIS เราเปิดรับสมัครงานในตำแหน่ง
สวัสดีค่ะ มุตาติดต่อจาก AIS Fiber นะคะ ขอบพระคุณที่รับสายค่ะ เป็นเกียรติที่ได้ให้บริการในวันนี้นะคะ วันนี้มุตาโทรมาเรียนแจ้งสิทธิพิเศษให้ทราบนะคะ
Telesales เป็นเซลล์ทางโทรศัพท์ มีหน้าที่แนะนำโปรโมชั่นและสิทธิพิเศษให้กับลูกค้า AIS
AIS Contact Center มีหน้าที่ให้คำแนะนำให้คำปรึกษา แก้ไขปัญหา และแนะนำโปรโมชั่นและสิทธิพิเศษให้กับลูกค้า AIS
AIS Contact Center สวัสดีค่ะ สุชารับสายยินดีให้บริการ จนกว่าคุณผู้หญิงจะได้รับความพึงพอใจสูงสุดค่ะ
หวังว่าจะได้ดูแลคุณผู้หญิงในทุกๆ โอกาสเลยนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนอย่าลืมพกร่มนะคะ ด้วยความห่วงใยจาก AIS Contact Center ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ